พณท่านนายอับดุลฟัตตาอัสซีซีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์กรุงไคโรในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอียิปต์มีสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองมิตรภาพอันยาวนานระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ซึ่งดำเนินมากว่า7ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันมีคุณค่ายิ่งต่อข้าพเจ้าและประชาชนชาวไทยในขณะที่ความสัมพันธ์อันดีของเรายังคงเจริญงอกงามอย่างต่อเนื่องความร่วมมือหลากหลายด้านโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการพัฒนาด้านการศึกษาก็ได้รับการเสริมสร้างให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นอันมีรากฐานมาจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างประชาชนและการแลกเปลี่ยนเยี่ยมเยือนกันซึ่งประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีและความร่วมมืออย่างแข็งขันของเราจะดำเนินก้าวหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 13:27 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกประสงค์แปลงสาธิตการเกษตรที่ 5 โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงฟังการกราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานของหน่วยต่างๆอาทิศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริบริเวณแปลงนาสาธิตการเกษตรโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าปี 2567 ถึง 2568 ใน 2 กิจกรรมคือการปลูกข้าวพันธุ์กข97โดยวิธีหว่านน้ำตมใช้ปุ๋ยชีวภาพ PGPR2 ของกรมวิชาการเกษตรใส่ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงของกรมพัฒนาที่ดินพร้อมจัดการศัตรูข้าวแบบผสมผสานโดยใช้สารชีวพันธุ์เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ 3,160 กิโลกรัมมอบให้กับโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายกส่วนพืชหลังนาปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวพันยาวและกะเหรี่ยง1ไร่เก็บเกี่ยวผลผลิตพร้อมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย 224 ฝักสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าว 1,000 กิโลกรัมกระจายให้กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ข้าวบ้านวังปลาไหลอำเภอบ้านนา 10 คนใช้เพาะปลูกระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคมถึง 15 กันยายนนี้กรมชลประทานขุดลอกแก้มลิงวัดพระฉายแหล่งที่ 2 ขุดขยายสระเก็บน้ำสวนผลไม้ภาคใต้เดิมพร้อมอาคารระบายน้ำเหนือสระเก็บน้ำและติดตั้งวัสดุป้องกันการรั่วซึมด้วยแผ่นดินเหนียวสังเคราะห์เพื่อกักเก็บน้ำในพื้นที่โรงเรียนเป็นแหล่งดักตะกอนชะลอการไหลบ่าของน้ำในฤดูฝนรวมทั้งปรับปรุงสระเก็บน้ำสระช้างเพื่อสนับสนุนระบบน้ำโครงการทหารพันธุ์ดี กองพันทหารราบโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าทำโครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริมีผลผลิตอาทิทุเรียนลองกองมะม่วงเบาและจำปาดะซึ่งทุเรียนพันธุ์กบลำเจียกได้ผลผลิตเพียง6ผลเนื่องจากการกระจายน้ำไม่ทั่วถึงส่วนเงาะลองกองมังคุดให้ผลผลิตชนิดละ50กิโลกรัมชมรมโครงการตามแนวพระราชดำริจัดกิจกรรมดินดีพืชงามตามแนวพระราชดำริผ่านการอบรมการปลูกผักยกแคร่เพื่อขยายพันธุ์พืชและปลูกฝังจิตสำนึกด้านการเกษตรให้แก่นักเรียนในร้อย โอกาสนี้ทรงปลูกข้าวพันธุ์กข99หรือหอมคลองหลวง72โดยใช้วิธีหว่านน้ำตมซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวเจ้านุ่มมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ไม่ไวต่อแสงปลูกได้ตลอดทั้งปีมีอายุเก็บเกี่ยวประมาณ115วันให้ผลผลิตเฉลี่ยไร่ละ780กิโลกรัมเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างพันธุ์แม่ IR 841และพันธุ์พ่อชัยนาท1เมื่อปี 2555 โดยศูนย์วิจัยข้าวคลองหลวงสังกัดกรมการข้าวและได้รับการรับรองพันธุ์จากกรมการข้าวในปี 2567ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการอาทิกรมวิชาการเกษตรสนับสนุนการปลูกสับปะรดกวก.เพชรบุรี 2ได้รับรองเป็นพันธุ์แนะนำเมื่อปี 2562 มีลักษณะเด่นคือตาตื้นแกนเล็กเนื้อแน่นฉ่ำน้ำมีความหวานมากกว่าพันธุ์ปัตตเวียเหมาะสำหรับแปรรูปให้ผลผลิตถึง9ตันต่อไร่รวมทั้งสร้างเครือข่ายผู้ผลิตหน่อพันธุ์ในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ราชบุรีและลำปางส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นไร่ละ 33,542 บาท กรมพัฒนาที่ดินได้จัดการดินเพื่อปลูกข้าวพันธุ์กข99ด้วยเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินแปลงนาสาธิตการเกษตรในรอบการผลิตปี 2568 เริ่มจากการเตรียมดินมีแผนไถกลบตอซังข้าวหว่านปอเทืองและหว่านปุ๋ยหมักเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารให้เหมาะสมต่อการเพาะปลูกกรมประมงทำโครงการฟื้นฟูทรัพยากรพันธุ์ปลาน้ำจืดไทยภายในบ่อเลี้ยงปลาน้ำจืดบริเวณแปลงสาธิตพบว่ามีอัตราการรอกสูงถึง70%และร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดปทุมธานีจัดอบรมให้ความรู้ด้านการเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดแก่เกษตรกรและนักเรียนในพื้นที่
วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 เวลา 19:25 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 11 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงแรม JW Marriott Essex House New York นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงเป็นประธานในงานไทย Select Night ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการยกระดับและส่งเสริมภาพลักษณ์อาหารไทยและตราสัญลักษณ์ไทย Select ในสหรัฐอเมริกา ที่สำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดขึ้น เพื่อสร้างการตระหนักรู้ถึงภาพลักษณ์อันดีของตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คในฐานะ global brand ของอาหารไทย ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล สอดคล้องกับนโยบายการใช้พลังสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ กระตุ้นให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอาหารของไทย รวมถึงยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศในด้านอาหารไทยสู่ครัวของโลก โอกาสนี้มีพระดำรัสเปิดงานไทยซีเล็คไนท์
Thai Select is our official certification for restaurants and food products that uphold the finest standards of Thai culinary practice. Authentic in spirit, thoughtful in execution, and rooted in perfection. It serves as a guiding light, helping diners identify experiences that are not only delicious, but rooted in something deeper: Thai culture itself, spoken in the language of flavors. Thanks to its commitment to excellence embodied by the Thai Select program, Thai cuisine has seen remarkable growth in New York over the past decade. The number of Thai restaurants continue to rise, many of them earning loyal followings and praise from the city's discerning diners. This success reflects not just a growing appreciation for Thai flavors, but also the dedication of Thai business owners who spread our culinary heritage with passion and integrity. Many of these Thai chefs, entrepreneurs, and restaurant owners are here tonight, part of a larger story, one that stretches from family kitchens in Chiang Mai to elegant dining rooms in Manhattan. They honor the essence of Thai refinement with their efforts, strengthening Thailand's soft power and cultural influence around the world. To our American friends in New York's food and hospitality communities, I say thank you for your partnership. A great melting pot, New York has a rare gift. It knows how to bring the world together while preserving the authenticity of the many cultures it embraces. That is what makes it such a natural home for Thai gastronomy.
To conclude, let me highlight the fact that refinement, which is the theme of this evening, does not end with the food itself. It lives on in Thai hospitality, the way we greet our guests, the warmth we extend, the care we put into making people feel truly at home. In Thailand, a meal is more than nourishment. It is an act of generosity, a moment of connection, a way of saying you are welcome here. In this sense, Thai cuisine and New York City are very much alike. Both open their arms to the world and make space for everyone at the table. Thai food, like the city, welcomes you as you are and invites you to stay a while.
จากนั้นทอดพระเนตรวีดิทัศน์ไทยซีเล็คแสดงผลงานที่เกี่ยวข้องกับโครงการทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับแนวคิดในการจัดงานครั้งนี้คือ The Refinement of Thai Delicacy วิจิตรแห่งรสไทยเจิดจรัสไกลสู่สากล นำเสนอความงดงามของอาหารไทยอันเป็นผลจากการสั่งสมบรรจงรังสรรค์และยกระดับจนอาหารไทยในวันนี้ไม่ใช่เพียงการถ่ายทอดวัฒนธรรมแต่คือผลงานศิลป์ที่หลอมรวมรสชาติภูมิปัญญาและความประณีตเข้าด้วยกันอย่างงดงามพร้อมที่จะเผยความวิจิตรในทุกมิติให้โลกได้สัมผัส ภายในงานมีการจัดเลี้ยงอาหารไทยด้วยแนวคิด The Art of Thai Taste นำเสนออาหารไทยผ่านมุมมองใหม่ด้วยการออกแบบเมนู 3 คอร์สที่เน้นให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับรู้ถึงความละเมียดในแต่ละรสชาติและศิลปะการผสานอาหารไทยกับอาหารนานาชาติอย่างสง่างาม ทุกท่านในงานจะได้ลิ้มลอง appetizer คือยำส้มโอปลาหิมะรมควันย่างน้ำปลาหวานและ dessert ขนมครกเสิร์ฟคู่ compote มะม่วงลิ้นจี่และเจลมะม่วงรังสรรค์โดยเชฟจากร้านอาหารไทยซีเล็คในนครนิวยอร์ก และไฮไลท์เป็นอาหารจานหลักซึ่งเป็นเมนูอาหารนานาชาติคืออกไก่ย่างโรสแมรี่กับเห็ดชานเทเรลที่เชฟตุ๊กตาสุภัตราสารสิทธิ์ผู้เชี่ยวชาญอาหารไทยพื้นบ้านจากอัมพวาและเชฟสตังวสุรัตน์แก้ววิชิตลูกชายได้สร้างสรรค์ Thai Pairing Formula หรือการจับคู่รสชาติอาหารไทยปรุงซอสแจ่วมาโยและซอสส้มซ่าด้วยวัตถุดิบและรสชาติเฉพาะตัวจากผลิตภัณฑ์จากไทยซีเล็คให้ได้สัมผัสว่าอาหารไทยไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาหารแต่คือภาษาสากลที่เข้ากับวัฒนธรรมใดก็ได้อย่างวิจิตร ทั้งนี้ไทยซีเล็คเป็นตราสัญลักษณ์ที่ใช้รับรองร้านอาหารไทยในต่างประเทศและผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูปที่มีรสชาติตามฉบับไทยแท้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับสากลสามารถสะท้อนเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของอาหารไทยสร้างมูลค่าเพิ่มแก่สินค้าและบริการไทยและขยายช่องทางการตลาดแก่สินค้าและบริการของไทยในตลาดโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 9:48 นาทีวันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ทางนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระไตรในการบำเพ็ญพระกุศลโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเป็นพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีประสูติเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2468 ตลอดพระชนชีพทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านสังคมสงเคราะห์ทำนุบำรุงกิจการสาธารณประโยชน์ด้านการศึกษาทรงอุปการะกิจการของสถาบันการศึกษาต่างๆทรงก่อตั้งเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และในพระองค์เพื่อสนองพระราชปณิธานและพระปณิธานด้านการอบรมบ่มเพาะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของเยาวชนทรงก่อตั้งมูลนิธิเพชรสุวัฒนามูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และหอวชิราวุธานุสรณ์เพื่อเผยแพร่พระกิตติคุณและสืบสานพระกรณียกิจของพระองค์และพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่ 6 ก่อนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2554 พระชนษา 85 ปี จากนั้นเสด็จไปถวายสักการะพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณเสาวภาประดิษฐานสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามโดยมีพระราชวงศ์พระประยุรญาติคณะข้าราชบริพารผู้แทนองค์กรในพระอุปถัมภ์ตลอดจนประชาชนนำพวงมาลาไปถวายสักการะพระสรีรางคารอย่างต่อเนื่อง
เวลา 9:50 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมาลัยอริสูรองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานวิศวกรรมแห่งชาติประจำปี 2568 ที่ชั้น LG Hall 5 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กรกฎาคมนี้ในหัวข้อความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมสู่ยุค Net Zero อย่างยั่งยืนเพื่อแสดงความมุ่งมั่นในการพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสามารถช่วยขับเคลื่อนสังคมไปสู่เป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนให้เป็นศูนย์โดยคำนึงถึงความสมดุลทางด้านสิ่งแวดล้อมและการใช้ทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดโดยมีการประชุมวิชาการและวิชาชีพวิศวกรรมการแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีของทุกสาขา การสัมมนาในหัวข้อที่อยู่ในความสนใจของประชาชน อาทิ การปรับเปลี่ยนงานวิศวกรรมสู่ระบบดิจิทัล การแก้ปัญหาด้านวิศวกรรมในโครงการต่างๆของภาครัฐ กฎหมาย และมาตรฐานใหม่ด้านวิศวกรรมที่มีการปรับปรุง ปัญหาภัยพิบัติ อาทิ PM 2.5 แผ่นดินไหวและตึกถล่ม ในปีนี้ยังได้จัดการประชุมสมัชชาสามัญครั้งที่ 33 โดยสหพันธ์สมาคมวิศวกรแห่งเอเชียแปซิฟิก โดยมีสมาชิกจาก 26 ประเทศเข้าร่วมประชุม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และมีพระราชประสงค์พระราชทานขวัญกำลังใจในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 60 ถุงไปมอบณกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือที่ 2 อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 16 และ 20 มิถุนายน 2568 จากนั้นเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรกระเพาะอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 80 ถุงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอกระเพาะซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 13 16 19 พฤษภาคมและ 2 มิถุนายน 2568 ต่อจากนั้นเดินทางไปยังกองร้อยทหารพรานที่ 4112 อำเภอรามันจังหวัดยะลาเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 50 ถุงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดยะลาและปัตตานีซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 7 และ 17 พฤษภาคม 2568 จากนั้นเดินทางไปยังกองร้อยทหารพรานที่ 4614 อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 100 ถุงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอรือเสาะและอำเภอจะแนะซึ่งได้รับผลกระทบจากผู้ก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 4 28 พฤษภาคม วันที่ 1 14 28 มิถุนายน และวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 จากนั้นเดินทางต่อไปยังกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 441 อำเภอทานโตจังหวัดยะลาเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 50 ถุงมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอทานโตและอำเภอบันนังสตาซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 28 เมษายนและ 21 พฤษภาคม 2568 ในช่วงบ่ายร่วมประชุมวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ณห้องประชุม 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรจังหวัดปัตตานี จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งที่ 2 ของมูลนิธิพระดาบสที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อให้เยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีโอกาสเข้าถึงศึกษาต่อและเมื่อจบการศึกษาตามหลักสูตรแล้วสามารถหางานทำได้ทันทีหรือนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวต่อไปนักเรียนจะพักอาศัยในโรงเรียนตลอดหลักสูตร 1 ปีโดยไม่เสียค่าที่พักค่าอาหารและค่าโรงเรียนการเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติได้จริงปัจจุบันเปิดสอน 5 หลักสูตร จากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กองอาสารักษาดินแดนวันอัศรีวหาชุดคุ้มครองตำบลปนังสตาอาสาสมัครทหารพรานพันธการอินทเขื่อนร้อยตำรวจตรีจิรพงษ์เจริญและอาสาสมัครทหารพรานอนุสรณ์โนรีซึ่งปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดยะลาและนราธิวาสเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานสีสันผันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถประจำปี 2568 ซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงระหว่างวันที่ 8 ถึง 13 สิงหาคม 2568 มีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ เช่นสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรัชกาลที่ 9 การปลูกกาแฟโรบัสต้าสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปทุมมาราชินีป่าฝนปลาตะโกกสืบสานพระราชปณิธานฟื้นฟูปลาไทยสู่สัตว์น้ำเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนิทรรศการซากดึกดำบรรพ์และฟาร์มสุขในทุกที่ นอกจากนี้ยังจัดแสดงผลิตภัณฑ์หม่อนไหมการจำหน่ายสินค้าจากโครงการหลวงโครงการพระราชดำริสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์การเกษตรและพันไม้ในราคาย่อมเยามีจุดเช็คอินถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้และสวนกล้วยไม้
พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้และพลเอกเฉลิมชัยศิริศักดิ์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการปฏิตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำคลองยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ซึ่งสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อจัดหาแหล่งน้ำสำหรับทำนาอย่างครบวงจรและอุปโภคบริโภคตลอดจนช่วยบรรเทาอุทกภัยสร้างเมื่อปี 2533 แล้วเสร็จปี 2535 เป็นเขื่อนดินพร้อมระบบท่อส่งน้ำ 6 สายและระบบคลองส่งน้ำ 2 สายกักเก็บน้ำได้กว่า 3 ล้านลูกบาศก์เมตรส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้ราษฎรหมู่ 1 2 3 และ 8 ตำบลปลายพญาอำเภอปลายพญา 800 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรและนาข้าว 3,932 ไร่ได้เพียงพอตลอดทั้งปีมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหยามีสมาชิก 238 คนราษฎรยังได้ปลูกไม้ผลและพืชผักอื่นๆเช่นทุเรียนพันหมอนทองเงาะโรงเรียนปั๊มน้ำมันทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ 20,000 บาทต่อเดือน จากนั้นไปติดตามการดำเนินงานบริเวณแปลงนาของนายธเนศบุตรเพชรอายุ 48 ปีเกษตรกรตำบลปลายพญาซึ่งเข้าร่วมในโครงการปลูกข้าวเพื่อบริโภคครบวงจรในเขตนิคมสหกรณ์อ่าวลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2565 และเริ่มปลูกข้าวพันธุ์ปทุมธานี 1 และข้าวพันธุ์กข109 เพื่อบริโภคเมื่อปี 2567 บนพื้นที่ 1 ไร่ 3 งาน สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ 420 กิโลกรัม เพียงพอต่อการบริโภคและนำไปแบ่งปันให้ผู้สูงอายุและเพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียง รวมถึงสนับสนุนการดำเนินงานต่างๆ เพื่อส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ต่อภาคการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการปลูกข้าวเพื่อบริโภคแบบครบวงจร ในเขตนิคมสหกรณ์อ่าวลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริก่อตั้งเมื่อปี 2533 ปัจจุบันมีสมาชิก 238 คน ในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มขนาดเล็กอันเนื่องมาจากพระราชดำริสหกรณ์นิคมอ่าวลึกจำกัดจัดตั้งเมื่อปี 2526 ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรสวนปาล์มรายย่อยมีโอกาสรวมกลุ่มสร้างโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบจำหน่ายในการนี้ได้ให้ข้อเสนอแนะแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินโครงการพระราชดำริต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎรอันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดีขึ้น ปัจจุบันโครงการดำเนินงานภายใต้สหกรณ์นิคมอ่าวลึกจำกัดรับซื้อผลปาล์มจากสมาชิกสหกรณ์กิโลกรัมละ 6 บาทซึ่งสูงกว่าตลาดมีกำลังผลิตน้ำมันปาล์มดิบ 20 ตันต่อวันมีสมาชิก 4,061 คนเป็นเกษตรกรจากอำเภอปลายพระยาและอำเภออ่าวลึกมีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ 200,000 บาทต่อปี
ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยประกอบด้วยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินโดยนายเฉลิมพลเพ็ญสูตรประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและคณะมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจากโครงการสตง.สมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยทั่วประเทศ ครอบครัวพีชพัฒน์โดยนางสาวจิตราพีชพัฒน์นายกสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยและคณะมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสนับสนุนโครงการจินตคณิตแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ อันหนึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดเตรียมสิ่งของพระราชทานในการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุวิภาในจังหวัดเชียงใหม่เช่นเครื่องอุปโภคบริโภคเต็นท์สนามและเครื่องนอนเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งศูนย์อพยพรองรับประชาชนสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงที
ที่อาคาร 606 สนามเสือป่า พระราชวังดุสิต ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักพระราชวัง กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการนายตำรวจ ราชองครักษ์ประจำพระองค์ คณะครูสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา และโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพ ร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2568โดยมีพลอากาศตรีธีระเชียงทองเป็นประธานในพิธี ซึ่งศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิต โดยมีข้าราชบริพารในพระองค์ผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตได้ 142 คน ได้โลหิต 61,900 ซีซี ทางนี้โลหิตดังกล่าวจะนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้ในการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆต่อไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลนิธิชัยพัฒนาผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนารวม 126,780 กิโลกรัมแก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัยในปี 2568 ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ณหอประชุมอำเภอศรีขอรภูมิและที่หอประชุมโรงเรียนบ้านขอนแก่นอำเภอสำโรงทาบแบ่งเป็นจำนวน 86,985 กิโลกรัมแก่เกษตรกร 854 คนในอำเภอศรีขอรภูมิซึ่งมีพื้นที่เสียหาย 5,799 ไร่และอีก 39,795 กิโลกรัมแก่เกษตรกร 613 คนในอำเภอสำโรงทาบครอบคลุมพื้นที่เสียหาย 2,653 ไร่โดยมีนายเตชะพลธิตยรักษ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี
ที่ลานอเนกประสงค์หมู่ที่ 2 ตำบลท่าทอง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดพิธีส่งมอบบ้านพระราชทาน 3 หลัง และเงินพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอสวรรคโลก ที่สูญเสียบ้านเรือนจากเหตุอุทกภัยเมื่อปี 2567 ณ พระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ องค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิ รวมทั้งจัดแสดงเทศกาลผลงานที่มูลนิธิเข้าไปช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยในจังหวัดสุโขทัย และผลิตภัณฑ์จากกลุ่มทอผ้าที่เคยมีพระดำริด้านการส่งเสริมฟื้นฟูอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน มูลนิธิได้จัดสร้างบ้านตามโครงการเก็บกล่องสร้างบ้านเพื่อมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยให้ผู้ประสบภัยตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยภายใต้แนวคิดรีไซเคิลเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการสนับสนุนจากบริษัทเตตราแพ็คประเทศไทยจำกัดมีต้นแบบเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาตำบลเกาะขันอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหัวหน้าชุดสำรวจออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทองกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาใช้เวลาก่อสร้างเพียง 21 วันเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์และฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ประสบภัยหลังน้ำลดสนองพระดำริ